กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้เด้อนะครับ รายการคุยและข่าวออกอากาศทาง YouTube ช่องตามติดชีวิตอีสานโดยกับผมทิดแดงคนไค เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับขอมูลแนวทางข่าวตัวเลขที่น่าสนใจต่างๆ จากหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ เอื้อเฟื้อแบ่งปันมาเฮาก็เอามาฝากตอนบอกสู่กันฟังเนาะ พอกันคลิปนี้ 14:20 น.นะครับ10 ธันวาคม 2568 สิพาพี่น้องความของเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนบ้านลาวพัฒนาพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมากับป้าติโตเนาะ ว่าไทยประหยัดแล้วลาวแห่งประหยัดกูไทยซั่นเด้นะครับเรียกว่าชุดเดียวแตกบนแตกล่างกันเลยทีเดียวว่าซั่นเถาะ เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขการออกรางวัลของลาวพัฒนาจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องผม พาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่อาจารย์แอดกาแฟดำเนาะนะครับงวดที่ผ่านมากะแตกบนแตกล่างเด้อ2662พี่น้องครับ วันนี้10 ธันวาคม เด่น9รอง4และ2นะครับเพิ่นจับคู่ให้29 39 49 24 34 54 02 12 52 44 22 79นะครับแล้วก็3ตัว4 2 9 6 2 4แล้วก็902นะครับที่แดงก็เบิ่งแล้วเบิ่งอีกเนาะตัว79นี่อาจารย์ เพิ่นตั้งใจให้79หรือว่าเพิ่นลืมเบิ่นหรือว่าเพิ่นพิมพ์ผิดอยู่บ่ซั่นเด้ เพราะว่าปกติแล้วอาจารย์เพิ่นสิเอาเด่นเนี่ยมากันเบิ่นนะครับ อาจารย์แอดกาแฟดำเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ตามมาด้วยเซียนปูหน้านะครับพี่น้องครับ เด่น5 7 9นะครับพี่น้องผมนะครับเพิ่นจัดเป็นหลักร้อยนำเนาะ นะครับ95 25 45 87 97 27 89และ99เด้อนะครับของเซียนปูนานะครับ แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์เสรีโพนทองงวดที่ผ่านมาเด่นเพิ่น2กับ6นี่ จับกันมาเนาะจับคู่กันมาว่าต่อไปนะครับพี่น้องครับ งวดนี้เด่นเพิ่น3กับ7เด้อพี่น้องนะครับ53 93 13 57 97 37งวดนี้เพิ่นจับเด่นใส่กันเนาะหลังจาก งวดที่ผ่านมานั่นเพิ่นบ่ได้จับเด่นใส่กันซะเด้นะครับเพิ่นก็เลยจับเอาเองเนาะเพิ่นอยากมานํกันว่าซั่นเถาะ นะครับของอาจารย์เสรีโพนทองพี่น้องครับ แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์แอดสุทธิพัฒน์ พี่น้องผมนะครับเด่น8และ1เด้อ81 82 83 15 17 19แล้วก็3ตัว015และ519นะครับอาจารย์แอดสุทธิพัฒน์ นะครับ ข้อมูลแนวทางของสายฝันพันล้านนะครับสองงวดที่ผ่านมาเพิ่นจับคู่ให้ ซ้ำนี่แหละพี่น้องเพิ่นจับคู่ให้น้อยหน่อยดอกนะครับก็ ปรากฏว่าที่จับคู่นี่ก็บ่มาเนาะนะครับเลขหลักเพิ่นมาอยู่6226งวดก่อนพุ่นก็เลขหลักเพิ่นมานะครับ4554นะครับพี่น้องครับเพิ่นจับคู่ให้หน่อยๆซ้ำนี่ละ เอางวดนี้เลขหลักเพิ่นมี9มี8มี3มี2มี1นะครับพี่น้องครับ8นี่เด่นกว่าหมู่เด้อ เพิ่นจับ4ตัว1982นะครับเพิ่นจับ3ตัว328พี่น้องครับ เพิ่นจับ2ตัว82กับ83เพิ่นจับซ้ำนี่พี่น้องคันพี่น้องขึ้นมากเติมนี่สลับเอาโหลดเดอร์หมู่นี้นะครับทั้ง2ตัวทั้ง3ตัวทั้ง4ตัวนี่ละนะครับ ข้อมูลแนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนาของสายฝันพันล้าน นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยพี่สาวน้องบัว พี่สาวน้องบัวสูตรนี้เพิ่นใส่ไปจนกระทั่งว่าเลขใหญ่ออกเด้อพี่น้องครับอันที่ออกแล้วนี่ก็ตัดออกเนาะนะครับก็เหลือตั้งแต่ซุ่มนี่ล่ะนะครับซุ่มที่บ่ทันได้วงกลมนี่ พี่สาวน้องบัว2ตัวของเพิ่นแล้วก็ชุด3ตัวเพิ่นนะครับชุด3ตัวนี่ก็เพิ่นออก3ตัวละ2งวดนะครับเหลืออีกจักงวดถึงมื้อนี้วันที่10เนาะนะครับ10แล้วก็สิเป็น13ตินะครับก็สิควมไปอีกประมาณงวด2งวดนี่เนาะเพื่อนบ้านก็ได้ ก็ยังสิใส่ชุดนี้อยู่ที่แดงก็สิเปลี่ยนตั้งแต่วันที่นี่ นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นชุด4ตัวเพิ่นนะครับแตกไปแล้วทีนึงตั้งแต่วันที่1พุ่นเนาะ4ตัว นะครับ เอาพามาที่ คนสกลนะครับคนสกลเด้อจ้าสูตรที่1เพิ่นงวดที่ผ่านมา26พี่น้อง ถือว่าแตกบนแตกล่างเด้อเพราะว่าเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับ2662พี่น้องผม มี66นำตัวนี้เนาะนะครับคันจับมาใส่กันนี่ก็สิแตก3ตัวนำได้นี่เนาะ622เอ้ย662นะครับ วันนี้สูตรที่1เพิ่นเลขหลักเพิ่นก็นี่ละ428 197นะครับเพิ่นจับให้4149 9179 4229 2627 6339 4847และก็4ตัว4415นะครับ2ตัว44กับ55นะครับเป็นเบิ่น สูตรที่1ของคนสกลเด้อจ้านะครับพี่น้องครับ แล้วก็สูตรที่2เพิ่นนะครับเพิ่นจับคู่97 95 93 49 48 43 85 45 98 3ตัว946 798 543 279 918และก็4ตัว2926นะครับพี่น้องครับ คนสกลเด้อจ้า ลาวพัฒนานะครับของอาจารย์แอดชวลิตพี่น้องครับวิ่งออกกำลังกาย2กับ1เด้อ นะครับเพิ่นจับคู่1 2 1 3 1 4 1 5 2 3 2 4 2 5 3 4 3 5และ4 5นะครับ3ตัว1 2 3 1 2 4 1 2 5 1 3 4 1 3 5 1 4 5 2 3 4 2 3 5 2 4 5และ3 4 5พี่น้องผมอาจารย์แอดชวลิต พาพี่น้องมาที่เล่าของปูสารคามนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นกระแตกบนแตกลาง6226นะครับ คันแม่นเฮาถ้วยถึกจังซี่ เขาเจ้าสิตืมให้เป็นเบิ่นสองเทื่อซ้ำเทื่อบ่ฮึ อันนี้ทิดแดงถามเป็นความรู้เด้อนะครับทิดแดงบ่ฮู้อีหลีนะครับ เอางวดนี้เด่น4กับ2นะครับปูเพิ่นจับให้2 4 2 9 2 3 5 2 3 4 4 9 4 7 4 6 4 4 3 8 8 9 8 0 8 7 8 5และ88พี่น้องครับ ลาวของปูสารคามนะครับ10 ธันวาคม 2568และก็ตามมาด้วยอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะครับอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์งวดนี้ข้างบนเด่น8เด้อพี่น้องเด้อ3ตัวเม็ดเดียว884นะครับพี่น้องครับ2ตัวก็ตัดออกมาจากนี่แหละนะครับ84กับ88นะครับข้างล่างก็เด่น4พี่น้องผมนะครับ48กับ44เด้อ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง ผู้ถ้วยถึกน้ำกันเนาะครับ พากันถ้วยถึกได้ยิ้มในหัวนี่ก็ นี่ละนะครับมองฮอดมองเทิงกันนี่อาจารย์เพิ่นก็เขียนต้นน้อยๆไว้ตารางนี่เนาะนี่ นะครับเอาจังแคปเดี๋ยวจังขยายเบิ่งเด้อนะครับพี่น้องผู้ ใจถึงกันความสัมพันธ์มั่นคงก็ได้นะครับ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์พี่น้องครับ แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์แอด 3K นะครับเลขหลักเพิ่นมี0มี1มี2มี3มี8มี9พี่น้องครับเด่นเพิ่น3กับ2นะครับเพิ่นก็เอาเด่นนี่แหละมาเป็นตัวเด่นตัวฟันก็ได้เนาะ2 3 2 1 2 0 2 8 2 9 3 1 3 0 3 8 3 9พี่น้องครับ3ตัว4หางนะครับ103 123 238และ239พี่น้องผมนะครับ ของอาจารย์แอด 3K เด้อ ทิดแดงพาพี่น้องมาปิดท้ายข้อมูลแนวทาง ลาวพัฒนางวดนี้นะครับกันที่ข้อมูลของ @BB นะครับ @BB นี่2งวดต่อเนื่องเลยเด้อนะครับงวดดึงหันนี่กระแตกบนแตกล่างใน6226นี่พี่น้อง นะครับงวดก่อนพูนกระแตกบนแตกล่างเด้นะครับ911 954 45เห็นไหม ที่ว่าบ่ธรรมดาเด้นี่นะครับ เอาสำหรับงวดนี้พี่น้องครับ 10 ธันวาคม 68 นะครับ82 83 84 86 87 23 24 26 27 34 36 37 46 47 และ 67 นะครับของแอด BB เอาให้ภาพพี่น้องถ้วยถึกเด้อแอดครับ นะครับสถิติต่อเนื่องไปเรื่อยๆโหลดครับหางวด6งวด7งวด8งวด9งวดโหลดว่าสันต่อไป แล้วก็3โตเพิ่นบัดนี้นะครับทิดแดงขออนุญาตอ่านสู่พี่น้องผู้เพิ่น บ่เห็นหุงฟังเด้อนะครับ2 3 4 2 3 6 2 3 7 2 3 8 2 4 6 2 4 7 2 4 8 2 6 7 2 6 8 2 7 8นะครับแล้วก็3 4 6 3 4 7 3 4 8 3 6 7 3 6 8 3 7 8 4 6 7 4 6 8 4 7 8และ678เด้อนะครับอันนี้คือ3ตัว ของ @BB นะครับเพื่อนบ้านเล่าพัฒนามือนี้10 ธันวาคม 2568 นะครับ ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขพี่น้องครับทายตัวเลขการออกรางวัลของลาวพัฒนาจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องครับกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนหลายๆเด้อ เข้ามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจทิดแดงให้กำลังใจซึ่งกันและกันอยู่นำกันตั้งแต่ต้นจนจบคลิป นะครับกราบขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ